สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนทุกคนเด้อจ้าเด้อ มา มา มากินข้าวนำยายจุ๋มมื้อนี้ ยายจุ๋มหิวข้าวแฮงๆ มาเฮ็ดงาน ลาบสุก ลาบขั่ว อันนี้แจ่วเพี้ย มีต้มนำมื้อนี้ ต้มเปื่อยดีๆ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ นี่ อากาศก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน มีแต่แนวฮ้อนๆ มีแต่แนวเผ็ดๆ พี่ผักกินกับลาบยายจุ๋ม ผักเมกกับพี่ ผักเมก ผักกาด บักแตง บักเขือ พี่น้อง ผักแพงแฮงเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ อุ้ย ผักแพงแพง มีแต่แนวแพงๆ ไปตลาดเงินหน่อยๆ ได้แต่ผัก เงิน 400-500 300 ได้แต่ผัก มา มากินข้าวจ้ะ ลาบสุก ยายจุ๋มซื้อดิบมา แต่ว่าขั่วเอา โอ้ย ฮ้อนแฮงพี่น้อง มากินข้าวมาเด้อจ้ะ มาเด้อ หิวข้าว หิวข้าวแฮง แดดฮ้อนแฮง กล้องก็คือสิมืดอยู่ว่าจักเนาะ เอ้า ดอกไม้คูเสียหัว ต้มเครื่องใน แดดฮ้อนแฮง มาเด้อ จะมาได้กินข้าวนำกัน แซ่บ หิวข้าวบักแฮง มาจ้ะมา ฮ้อนพะโล้ ฝนตกก็ตกหน่อยๆ ตกบ่เย็นย้อนพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ยายจุ๋มขอโตเด้อบาดเด้อ เดี๋ยวสิจัดการต่อ พ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณนะจ้ะเด้อที่รับชม ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคน